มาจ้าวันนี้แม่เจี๊ยบกับพี่เยลลี่นะคะ อยู่ที่ห้องอาหารทวิสโรงแรมโมเวนพิกพัทยานะคะ cooking class เมนูทอร์ทิลล่าไก่ค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ส่วนผสมดังแสดงเลยค่ะ เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยลงมือทำกับครูก๊อตและพี่เยลลี่กันเลยค่ะ
น้องเยลลี่ทาเนยลงไปที่ขอบของแป้งตอร์ติล่าค่ะทาเป็นวงเลยค่ะ ชอบทานผักไหมคะ เอาแผ่นก็ได้ค่ะ ค่ะ วางลงไปเลยค่ะวางเป็นแถวเลย
Wow. โอเคเก่งมากค่ะ น่ากินจังเลยค่ะ โอ้หล่นค่ะ
เขาจะมีหมดแล้ว
น่ากินมากๆเลยนะคะสำหรับทอร์ทิลล่าไก่ของพี่เยลลี่และครูก๊อตนะคะ ยังมีเมนูอีก สอง เมนูนะคะ ก็คือพิซซ่าแล้วก็คัพเค้กนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามไว้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เดี๋ยวแม่เจี๊ยบตัดต่อคลิปเสร็จแล้วจะเอามาลงให้ได้ชมได้ดูได้ทำตามกันง่ายๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเมนูพิซซ่านะคะ รับรองเด็ดนะคะสำหรับคนที่สนใจ Cooking Class ของโมเวนพิกนะคะ ก็สามารถที่จะจองได้ที่ห้องอาหารทวิสนะคะ ก็ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อ สาม เมนูนะคะ ต้องติดต่อจองก่อนนะคะ แล้วก็สงวนสิทธิ์สำหรับแขกที่นอนโรงแรมเท่านั้นค่ะ คลิปนี้พอหอมปากหอมคอขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามเมนูทำพิซซ่าแล้วก็คัพเค้กนะคะ บายค่ะ